จากไหนนะ ผ้าผ้ามันอยู่ตรงไหนผ้าผ้าสีแดงตรงนั้น วางอยู่ตรงนั้นเอา สมมติอันนี้นี่เป็นผ้าสีแดงสมมติว่าตรงนี้เอา เออวันนั้นมีมีผ้าสีแดงอยู่ผืนหนึ่งครับที่วางอยู่นะครับ
ระหว่างวาง
เขาเลยใช้ผ้าสีแดงเนี่ยปิดคลุมตัวเด็กไว้นะครับลงมา
ว่างอย่างนี้เหรอ
ในหาของตะแคงนะครับ ครับ นี่เป็นหลุมธรรมชาติที่อยู่เดิมอยู่แล้วครับ
ครับ
วันนั้นวันนั้นมนไม่ได้ขุดมันใช่ไหมมันเป็นอยู่อย่างนี้ดิ
แล้วก็ทำอะไรกบ แล้วทำกบกบเลยทำกบ ใช้ดินกบ ใช้ดินดินมันเขาใช้ดินแล้วใบไม้ใช่ไหม
เอาลองแสดงวิธีใช้มือกวาดกวาดกวาดผม
หัวฝาดปัดแบบวันนั้นใช่ไหมแต่อาจจะมีใบไม้
กวาดผม กวาดผม
ใบไม้เหมือนเดิม เอาให้เอาให้เอาคล้ายๆมันนะคล้ายๆมันคล้ายๆมันนั้นนะคล้ายๆกัน
เออเหมือนวันนั้นเลยทำอะไรวันนั้น
ได้หายใจได้ เขาอยู่ใบไม้ ปิดให้ปิดให้มิดมิดที่มันนั้นปิดแบบแบบไหนคล้ายๆกันไหม
หลุมเดิมมีอยู่แล้ว ตรงนี้เป็นร่องน้ำเดิมสังเกตนี่เป็นร่องน้ำเดิมแต่ในวันจริงๆตรงนั้นจะมีใบไม้อยู่เต็มนะ ตอนนี้ตรงนี้มันเป็นแอ่งหลุมเฉย
เพราะจากนั้น
มันเป็นหลุมเดิมที่มีอยู่นึกออกไหมฮะชาวบ้านเคยขุดตรงนี้
เริ่มมา